ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา
คนขายที่
ครับ
ยังไงครับเรื่องนี้
คืออันนี้ก็คล้ายๆกับที่คราวก่อนที่เล่าก็คือว่าจะรวบรวมเรื่องที่เจอมาเองกับตัวเอง
อืมเป็นประสบการณ์สั้นๆอย่างงี้ใช่ไหม
เป็นเรื่องแบบสั้นๆประสบการณ์ตรงๆเลยแต่ว่าเจอสั้นๆนะก็คือว่า
ครับ
ช่วงเมื่อ10 กว่าปีก่อนก็คือหาเงินใช้ก็เลยไปทำเกี่ยวกับเรื่องที่ดินไปกับญาติอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็ไปช่วยเขาถ่ายรูปบ้างลงพื้นที่ ทีเนี้ยก็มีประสบการณ์เจออยู่ปะปายก็จะยกมาเล่า
อืม
สักห้าหกเรื่อง
ครับ
คือก็อันนี้มีอยู่อันหนึ่งคือว่าบ้านญาติเขาฝากขาย
ครับ
เป็นบ้านไม้ก็ ข้างในเขาก็ยังไม่เก็บกวาดเรียบร้อยครับเราเข้าไปแล้วก็ต้องไปเคลียร์นิดนึงแล้วเราก็ถ่ายรูป อันนี้ก็ เบสิกครับพี่คือแบบที่เรื่องทั่วไปอันนี้ก็คือเราไปถ่ายรูปแล้วก็ติดหน้าคนแบบชัดเป๊ะเลยครับ
อืมๆ
เป็นหน้าคนเดียวกับญาติที่เสียไปแล้วแล้วก็มีรูปอยู่ในบ้านด้วย
เออเออ เฮ้ยคือมันชัดขนาดแบบว่า มองออกเลยใช่ไหม
อ่าใช่ครับคือมองออกเลยครับ
โอ้
แล้วคือสภาพในบ้านตอนนั้นก็น่ากลัวอยู่คือแบบว่า เป็นแบบห้องพระก็ยังมีแบบ ธูปอะไรอย่างนี้อยู่ก็
อืมๆๆ
คือทำให้บรรยากาศไปกันใหญ่เลยแล้วก็ถ่ายติดรูปเข้ามา
ถามนิดหนึ่งถามนิดหนึ่งรูปคนนั้นคนที่เขาเสียชีวิตไปแล้วอะ
ก็ยังเอา
ตอนที่เราถ่ายติดอะ
อ่าฮะ
จากระยะเวลาที่เขาเสียชีวิตไปแล้วอะกี่ปี
อืมน่าจะหลักสิบขึ้นไปครับ
โอ้โฮเป็น10ปีเลยนะ
หลักสิบ ครับ
ครับ
คือทีนี้เขาไม่ค่อยได้ดูแลบ้านเขาก็ปล่อยแบบทิ้งร้างไว้ครับแล้วเขาก็จะขาย
อา
ก็เลยไปจัดการ
ครับ
ครับ อันนี้ก็อันแรกอันนี้ก็ไม่มีอะไรก็การค้าเรียบร้อยดีเพราะว่าเป็นญาติกัน
เออๆ ครับ
ก็อันนี้อีกอันก็เป็นที่ดิน แปลงเนี้ยก็จังหวัดสุพรรณบุรีครับที่เดิมคือว่าก็ ไปรับงาน ทีเนี้ยที่มันก็ผมไม่ขอระบุพื้นที่ชัดเจนเนาะ
ได้ครับ
กว้างๆดีกว่า ก็เป็นที่ดินใกล้กับเขตป่าช้าวัดเก่าใกล้ๆนะพี่ใกล้ๆแล้วก็มีคนไปตายแถวนั้นบ่อยเรื่องของเรื่องอะแต่เขาก็ฝากขาย
อือฮึ อืมๆ ครับ อืม
ผมก็รับงานก็ไปถ่ายก็ แปลงนี้ก็ มีอยู่สองแปลงสองแปลงแต่ว่าอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยแหละ
ครับ
เจอสองรอบเลย คืออันเนี้ยรอบแรกอะรับงานมา ก็กลับมาบ้าน ตอนกลางคืนก็นอนเราก็ฝันว่าเออ
อืม
มีคนมาบอกแต่ว่า เราไม่รู้ว่าใครเขาบอกเอาของต้องการอันนี้อันนี้
ครับ
ดอกไม้สีแดง แล้วก็ อะไรอีกสองอย่างอ่ะ
เออ
แล้วก็ไก่แล้วก็พิษงู
ๆครับ
ในฝันนะพี่
อืม
แล้วบอกไปวางแล้วจะงานก็จะเรียบร้อยดีทีเนี้ย
อา
คือผมเป็นพวกหลับหลับตื่นตื่นด้วยทีนี้ก็คิดว่าทำยังไงดีพิษงู
ครับ
อันนี้มันฟุกเพราะว่ารอบที่สองผมที่ผมหลับแล้วผมก็ตื่นหลับอีกรอบอะผมฝันเห็นงูพอดีก็เลยบอกว่าเออเอางูตัวเนี้ย
อืม ครับ
เป็นเครื่อง เส้นไปก่อนแล้วกัน
อืม
แล้วก็ตื่นมาผมก็ ไปตรงที่ดินแล้วก็ไหว้บอกว่าเออไอ้ของที่มาเข้าฝันน่ะ ให้ช่วยอันนี้ก่อนแล้วกันถ้าเรียบร้อยเดี๋ยวจะเอาไปไหว้
อา
อ่าก็ได้พี่แล้วก็เอาของไปไหว้
ๆได้จริงๆเออ
ได้จริงๆ แต่ที่แถวนั้นแรงพี่เพราะว่าถัดไปอีกนิดนึงอ่ะคือช่วงนั้นอย่างที่บอกว่าเงินขาด
ครับ
ก็เริ่มวิ่งหาพระด้วย มีพระที่ นับถืออยู่ท่านก็เอาเรื่องท่านก็บอกลองเอาน้ำมนต์ไปราดดู
อืม
น่าจะช่วยให้เร็วขึ้นอีกแปลงหนึ่ง
ครับ
ทีเนี้ยเราก็ทำปกติ เราก็ราดพี่แล้วก็แต่ทีเนี้ยที่ดินมันอยู่ลึกเข้าไป
อา
ก็เอางี้แล้วกันยกมือไหว้ อาราธนาน้ำมนต์เปิดฝาขวดเขวี้ยงไปกลางที่
เออ
<laughs> เคลี้ยงนะ
เขวี้ยงเลยเหรอ
คือเคลี้ยงเลยพี่เพราะว่าที่ลึก
เออๆ
เป็นที่ต่ำไงเราเข้าไปเราก็เรากลัวงูใช่ไหม
อ๋อครับ
เราก็เคลี้ยงทีเนี้ย
ป้องกันไว้ก่อนป้องกันไว้ก่อน
ใช่คือช่วง5-6 โมงเย็นพี่
ครับ
แบบยามโพเพอีกแล้วล่ะแต่เรื่องนี้ไม่มีฟิลเตอร์สีฟ้านะ
ครับอืมๆ
<laughs> ก็คือเคลี้ยงลงไป ตุ๊บ จังหวะเราขี่รถกลับนะพี่เราขึ้นรถเราสตาร์ทเครื่อง เราเห็นเป็นเงาคนพี่
อืม
แบบตะคุ่มตะคุ่มวิ่งขึ้นมาจากข้างทาง
ครับ
วิ่งปึ๊บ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 
อืมๆ ครับ
กระเด็นกลับลงไปในที่ดินของเขาอะพี่
เฮ้ย ยังไงนะหมายถึงว่า ตัวเขาวิ่งขึ้นมา
ใช่
แล้ว
คือแบบเราเห็นแบบเป็นเงาคนตะคุ่มตะคุ่มจะวิ่งเข้ามาตรงประตูฝั่งคนขับที่เราจอดชิดอยู่อะ
เออ อ๋อวิ่งมาหาเรา
ใช่
ครับแล้วอยู่ๆเขากระเด็นกลับไป
จากแปลงที่เราใช่
เฮ้ย
ใช่พี่จริง
เออๆๆ
ก็คือว่าที่ดินก็แปลงอยู่กับแปลงที่ว่าฝันที่ว่าเจ้าที่บอกให้เอาของไปไหว้อะพี่
ครับ
อันนี้อยู่ใกล้ๆกัน แต่แปลงนี้ก็ไม่รู้ทำไมเจออย่างนี้เหมือนกัน
ครับ
คือแบบวิ่งปึ๊บปึ๊บขึ้นมาเลยนะพี่แบบหญ้าเยอะนี่แหวกเลยอะ
โอ้โฮคือเหมือนกับวิ่งจะมาทำร้ายอะประมาณนั้น
ใช่ใช่
เออๆๆ
ก็อันนี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งครับพี่
เออครับ
แล้วก็อีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้ก็เป็นงานบ้านเหมือนกันเป็นบ้านบ้านไม้ อันนี้ก็เหมือนกันคือว่าเป็นบ้านร้างพี่ร้างแบบ ลูกเต้าเขาแบบจะขายทิ้งไม่มีคนอยู่อย่างเงี้ยอันืนี้ก็ไป
อ ม
อันนี้ก็เหมือนกับ อันแรกที่เป็นบ้านญาติ อันนี้ก็ถ่ายติดหน้าคนแต่คือว่าลืมบอกไปว่าเวลารับงานพวกเนี้ยหรือเวลาถ่ายติดหน้าคนน่ะ
ครับ อืม
คือบางทีเสร็จงานมั่งหรือว่ายังไม่เสร็จงานผมก็จะรีบลบเพราะว่า เราจะมีความเชื่อกันอยู่อย่างหนึ่งว่าถ้ามีรูปพวกนี้ติดอยู่จะไม่ค่อยดี
อา
ทีนี้มาแปลงมาบ้านเนี่ยบ้านเก่าหลังเนี่ยก็เจอเหมือนกันพี่
เจออา
แต่ก็ลบทิ้งแต่ก็รู้สึกว่าเหมือนจะเขาจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่พี่รอบนี้
ครับ
แปลงนี้ก็มีผลอยู่อย่างหนึ่งก็คือ ป่วย
อื้อฮือ
แปลงนี้ป่วยเลยก็คือตอนนั้นที่ว่าเป็นไข้เลือดออกอะพี่
ครับ
ที่ว่าล้มหมอนนอนเสื่อหนักๆที่ตอนนู้นโทรไปเล่ากับพี่ขวัญเรื่องเข้าห้องไอซียูอะพี่
อา
เป็นผลพวงมาจากที่แปลงเนี่ยฮะ
ๆเรื่องนี้เหรอ
ใช่ฮะ
เออ
ก็ทีนี้ก็เลยหลังจากเนี้ยก็เลยจะไม่ค่อยรับงานบ้านมือสองแล้วเพราะว่าน่ากลัว
ครับ
คือแบบบางทีเจ้าของเก่าเขาไม่โอเค หรือว่าเขาต้องการเก็บไปให้ลูกหลานแต่ลูกหลานเขาต้องการจะขายอย่างเงี้ยพี่
อืมๆ
อันนี้ก็ลำบาก
เออเนาะ
กรณีแบบนี้ก็มีอีกอันหนึ่งพี่ก็เขาก็ฝากขายบ้านก็เป็นบ้านเหมือนกัน
ครับ
ติดมือ อยู่ในเขตเนี่ยแหละอันนี้ผมก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางนะผมก็ไปดู
ครับ
เหมือนเดิมพี่ฝันอีกแล้ว คือแบบหน้าบ้านเขาจะมีแบบเป็นรั้วแบบเตี้ยๆอย่างเงี้ย
อืม
เออผมฝันเห็นว่ามีเหมือนแบบผู้หญิงแบบเละๆเลยพี่
เออๆ
ปีนขึ้นมาจากดินแล้วก็ไปนั่งอยู่ตรงรั้วหน้าบ้าน
เฮ้ย คือเหมือนกับ ขุดหลุดขึ้นมาจากใต้ดินเงี้ยเลยเหรอโอ๊ย
ใช่แบบเละๆอะพี่
เออๆ
ก็คือเป็นบ้านแบบในหมู่บ้านแบบมันก็แบบเป็นหมู่บ้านแบบเงียบอะพี่เกือบร้างอะ
อา
น่ากลัว น่ากลัวเลยผมไปดูว่าเออ มันก็ว่าร้างร้างๆแปลกๆแล้วเห็นตอนแรกก็คิดอย่างนี้นะ
อืม ครับ
เออเราก็คิดแต่พอกลับมาบ้านพอมาเจอฝันนี้ก็โอ้
อืมๆๆ
ก็เลยยกเลิกแล้วทีนี้ก็หลังจากเรื่องบ้านเจอหนักๆนี้ตอนหลังผมก็เลยเลิกรับงานพวกเนี้ยฮะ
เออ ครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ คือเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ อันนี้คือต้องเปิดโลกผมเลยนะ เพราะว่า เราผมพี่ไม่เคยเห็นคนที่เขา อันนี้คือเขาเรียกว่าอาชีพอะไรอะ
ก็เป็นพวกนายหน้าอย่างเงี้ยพี่
นายหน้า เออเนาะ นายหน้า กำลังมองว่าเมื่อก่อนคนที่เขาเจอผีเนี่ยนั่นก็คือคนที่เขาไปซื้อบ้าน ไปซื้อบ้านก็คือเป็นลูกค้าหรือว่าเป็นคนที่เขามาซื้อต่อเรา
ใช่ฮะ
ถูกต้องไหมแต่ ลืมไปเลยว่าเฮ้ยมันมีนายหน้านี่อีกนี่หว่า
ใช่ครับพี่บางทีเราจะโดนก่อนเขาเลยด้วย
เออ โอ้ยเออว่ะ แล้วนี่คือสาเหตุที่ทำให้คุณเพนกวิน เลิกเป็นนายหน้าเลยเหรอ
คือไม่รับงานพวกบ้านเก่าๆเลยพี่ คือบางทีที่ดินอย่างเงี้ยก็มีแบบเจ้าที่ไม่โอเคกับลูกค้า
ต้อง เออๆ
แต่คืออย่างถ้าเป็นที่ดินอย่างเงี้ยก็ยังพอแบบเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่บ้าง
อื มๆๆ
แต่คือเวลาเรารับงานบ้านอย่างเงี้ย
โอ๊ยเออว่ะ
เราไม่แน่ใจว่าวิญญาณอยู่ติดกับบ้านอย่างเงี้ยพี่
เขาไม่ได้บอก
เขาห่วงของเขาอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยพี่
เจ้าของบ้านเขาไม่ได้บอกรายละเอียดทั้งหมดถูกต้องไหม่
ใช
ว่าบ้านเนี้ยเคยมีประวัติอย่างไร
ใช่ครับ
กับเราเลยแต่เราอะเป็นคนขายอย่างเดียว
คือบางทีก็ไม่มีประวัติแต่พี่แต่คือว่าเขาไปเล่นคนจะซื้อมั่งไปเล่นในหน้ามั่งคือว่า
โอ้โฮ ขัดขวางทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะไม่ให้ขายได้
ถ้าเขาไม่พอใจ ใช่คือว่าเขาไม่พอใจแล้วก็ไม่ขายแบบที่เราได้ยินว่าบ้านเลือกคนนะพี่
เออๆ อืมๆ เฮ้ยเออว่ะ เพิ่ง
เยอะพี่
เยอะอะอันนี้คือหมดยังเนี่ยหมดยัง
คือบางที คือพวกนี้บางทีก็ ไหว้กันบ้างบางทีในหน้าก็รอดคือในหน้าแข็งๆบางทีในหน้าก็รอด
ฮะ ครับ
แต่คนโดนจะเป็นคนอยู่พี่
อืม
บางทีนะ
ครับ
คือพวกไหว้พวกอะไรเงี้ยมีแต่ว่าบางทีคนอยู่เราก็ไม่รู้เขาจะโดนอะไรบ้างหรือเปล่า
เออๆ
ผมก็เลยเลิกแล้วก็ ไม่ค่อยยุ่งกับเรื่องบ้านเพราะว่าอันตรายเกินไป
อันตรายในที่นี้คือไม่ใช่อันตรายกับคนนะ
ครับพี่
อันตรายกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นถูกต้องไหม
ครับ
เออเพราะว่าหนึ่งเลยเขาอาจจะหวง
ห่วงพี่
แล้วเขาก็มาขัดขวางทุกสิ่งทุกอย่างที่ อืม ขายไม่ได้อะไม่ให้เราขายอะ
ครับ ครับ
โอ้กลายเป็นเข้าตัวเลยนะเนี่ยโดยที่
ครับ
เราไม่รู้ตัว
แล้วก็ เจอบ่อยพี่ก็มีอีกรอบหนึ่งเหมือนก็เขาก็มาขอของเส้นไหว้เหมือนกันนะพี่
อืม
ก็เจอบ่อย
ครับ
คือทีเนี้ยมันก็มีอีกเรื่องหนึ่งพี่คือว่าช่วงนั้นก็ ช่วงที่เริ่มหาวิธีช่วย ตัวช่วยเนี่ยให้เราขายได้อยู่ ก็ มีโอกาสได้รับฟังเรื่องราวมาอยู่ ว่ามีวัตถุมงคล น่าจะเรียกได้นะ
อาๆครับ
ก็พระปลุกเสกนี่แหละพี่ แต่ว่าทำมาจากคน
ๆเฮ้ย
คือเป็นของเฉพาะสายพี่แต่ผมขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกัน
เขาเรียกพระเหรอ
อืมคือพระทำพี่แล้วก็ดังด้วย
อ๋ออ้าวๆถือว่าเป็นเครื่องราง
แบบไม่อยากกล่าวแต่ว่าผมเจอมา
อาๆ ครับ
คือว่าราคาหกหลักพี่หกเจ็ดหลักเลย แรงมาก
โอ้โฮหลักแสน ถึงหลักล้านเลย
เออ ถึงพี่เพราะว่าแรง
โอ้ๆๆๆๆ
ช่วงนั้นผมก็ตะเวนหาอยู่
ครับ
ทีเนี้ย บังเอิญพี่ ผมไปเดินดูแผงพระ
อืม
เจอ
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 เจออะไร
เนี่ยแหละพี่ที่ว่าเนี่ย
ยังไงอะ
ได้มาในราคา100เดียว
บ้าจากหลักแสนถึงหลักล้านเหลือร้อยเดียว
ใช่ ใช่ อืม เจอแล้วคือว้าวครับพี่ว้าว ก็เลยถามเรียบเรียบเคียงเคียง
เฮ้
test ร้านเช่าพระดูว่าไปได้มาจากไหนอะไรยังไง
ของแท้หรือเปล่า เออๆๆ
ร้านเช่าพระบอกไม่รู้
อืม
ไม่ได้รับมาด้วย มาตั้งแต่เมื่อไหร่
อา
แล้วเขาก็ยังไม่รู้เลยพี่ว่าคือนี่คืออะไร
อ้าว
เขาก็ยังถามว่าอันนี้คืออะไรผมก็ไม่บอกเขาหรอก
ครับ
เพราะว่าเออของดีได้ละเช่ามาเลยเขาก็บอก100แล้วกัน
อืม ครับ
อันเนี้ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนคือว่าก็จะมีวิธีไหว้วิธีขอ
อืม
แต่คือไม่ใช่อีเป๋อหรืออะไรพวกนั้นนะพี่
ครับ
ก็คืออ่ะเอากลับมาบ้านเตรียมละ เดี๋ยวว่าพรุ่งเนี้ยจะไหว้ ไม่ทันพรุ่งนี้อ่ะพี่ตอนกลางคืน
อา อา
ลงมาหาอะไรกินข้างล่างมาเก็บรถ
ลงมาหา
เห็นชัดๆเลยพี่
ลงมายังไงอะ
เป็นคน
เออ
แต่มีแค่ครึ่งตัวพี่
ท่อนบนเหรอ
กำลังจะเดินขึ้นไปบนบ้าน
อุ๊ย
เพราะว่าอันเนี้ยผมเอาใส่ไว้ในรถผมไม่เอาขึ้นไปบนบ้าน
อืมๆๆ
กำลังจะเดินขึ้นไปบนบ้านแล้ว หยุดยืนอยู่ตรงชั้นพักเท้า
ครับ
เห็นเห็นพักหนึ่งแล้วก็หายไป ทีเนี้ยผมก็คิดว่าเฮ้ย มันก็ แรงชักเริ่มกลัวแล้วล่ะ
ครับ อืม
ว่าจะยังไงยังไงดี
เออ
สุดท้ายก็เลยจบด้วยการที่ว่าเอาไปไว้ที่ต้นโพตามวัด
อ้าว
คือเพราะว่าเราไม่รู้ไงพี่ว่าของแรงอย่างเงี้ย
ครับ
พอแลกเปลี่ยนน่ะจะยังไง
เออจะควบคุมไหวหรือเปล่า
ส่วนที่สัญญาจะยังไง
เออ
คือถ้าเกิดคุยกันไม่รู้เรื่อง แล้วแบบอยู่ดีๆเขาเรียกเกินกว่าที่เราสัญญาขึ้นมาอย่างเงี้ย
อืมครับ
ใช่ไหมล่ะเราจ่ายไม่ไหวนะพี่เพราะเราไม่รู้เขาจะเรียกอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
ครับ อืมก็เป็นไปได้ก็ใช่ครับ
ก็ วางทีเนี้ยก็ หลังจากนั้นผ่านมานะ ก็ สัก น่าจะประมาณปีสองปีกว่า
ครับ
ๆผมไปเจอวัตถุสิ่งนี้อยู่หล่นอยู่ที่พื้นที่ตลาดนัด
อืม
คือ ความรู้สึกพี่คือความรู้สึกบางอย่างแบบว่าเรียกอะพี่แบบเวอร์เลยนะ
อืมๆเออ
แบบเหมือนไอ้แหวน Lord of the Ring อะอารมณ์อย่างนั้นนะพี่
ครับ <chuckles> เออ
คือที่จะเรียกให้เราใส่สิ ก้มลงไปมองสิอย่างเงี้ย
เออ เออๆ
เห็นพี่หันลงไปเจอ องค์เดิม
ฮะ ไอ้องค์ที่เราเอาไปวางไว้ใต้ต้นโพธิ์อะนะ
นั่นแหละพี่
โอ๊ย
เป๊ะเลย เป๊ะเลยพี่
ตรงที่เราเจอตรงตลาดอะกับต้นโพมันไกลไหม
โอ้โห ไกลพี่เราต้อง2 ปีแล้วนะ
เออว่ะ
เราต้อง2 ปีแล้ว
เออ
ก็ เนี่ยพี่อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกทีนี้ผมก็ คิดว่าอันตรายแล้วก็เลยปล่อยไปไม่เก็บกลับมาดีกว่า
เดี๋ยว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 ก่อนเออเออจะถามว่าเก็บกลับมาไหม
อ้อยไม่ดีกว่าพี่
คือปล่อยไว้อย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่พี่
เออ
คือเพราะเราไม่รู้อย่างเงี้ยแล้วคือเหมือนของเขาเคลื่อนที่เองได้อย่างเงี้ยพี่
อืมน่ากลัวนะ
เหมือนเคลื่อนไปหาเจ้าของได้อย่างเงี้ยพี่
ครับ
คือเราก็ไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าเขาประสบเคราะห์กรรมหรือว่าโดนเรียกอะไรอย่างนี้มั่งหรือเปล่า
ใช่อาใช่
ของสิ่งนี้หาเจ้าของอะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าที่รู้มาเนี่ยพี่ของสิ่งเนี้ยทำมาจาก มนุษย์
อืม
แล้วปลุกเสกขึ้นมา
สรรพคุณคือ
ขอ
ขอแล้วก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
ได้ ใช่
อืม
รู้แค่ว่าขอได้แล้วก็ราคาแรง
อา
ของแท้หายากซึ่งผมดันได้มาตรงเป๊ะทุกอย่างแต่ไม่กล้าที่จะครอบครองไว้พี่
อืมครับ
ครับ
เออ
แต่คือปัจจุบันนี้ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะเริ่มเข้าด้านมืดแล้วพี่ผมพยายามหาอีกครั้งหนึ่งก็แล้ว <laughs> แต่ตอนนี้ก็ไม่เจอแล้วพี่ผมก็ลองไป test ตามแผงที่เคยได้อยู่
<chuckles> ครับ เออ อา
ซึ่งแน่นอนว่า ทุกแผงที่ไปเขาไม่รู้จักกันเลย
ครับโอ้
ครับ
ครับอันนี้คือ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นแบบดวงสัมสมสมพงษ์กันแต่ว่า
ครับ
ไม่อยากเสี่ยง
อืม
ครับ
อันนี้คือเรื่องราวทั้งหมด
ครับ
อามาพูดถึงเรื่องสุดท้ายก่อนน่าสนใจมากกับเรื่องนี้ พี่เชื่อว่านะที่คุณเพนกวิน ไม่กล้า ไม่กล้าเอามาเป็นของครอบครองหนึ่งเลยมันอาจจะมีปัจจัยหลายๆอย่างหนึ่งความกลัว ไม่กล้าเสี่ยง แต่ ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นความกลัวหรือว่าไม่กล้าเสี่ยงอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าเขามีสรรพคุณแบบนี้แล้วในจังหวะนั้นคุณเพนกวิน กำลังเดือดร้อน กำลังประสบ ปัญหาอะไรสักอย่างที่มันต้องใช้เงินใช้ทองหรือว่า หรืออะไรแบบเนี้ยพี่เชื่อว่า เพนกวินน่าจะกล้าแลก ถูกต้องไหมเพราะว่าความจนหรือว่าสิ่งที่มันบีบเราอ่ะมันน่ากลัวกว่าสิ่งใด
ครับ
เออเราก็ต้องเสี่ยงแต่ตอนนั้นในจังหวะนั้นเราอาจจะยังไม่ได้เดือดร้อนพอ นึกออกปะ
ก็งิดงิดแต่พี่แต่ว่าเราไม่เสี่ยงด้วยดีกว่า
อา เออแต่ทุกวันนี้เห็นคุณเพนกวินบอกว่า โหยหาอยากจะกลับไป
คิดว่าจะลองกลับไปหาดูอีกที
<chuckles> เออนี่อยากจะบอกว่า เลือกถูกแล้วนะเพราะหนึ่งเลย นะฮะ มันของมันแรงตรงที่ว่า หนึ่งเลย ราคามันสูงขนาดนั้น เชื่อว่าใครหลายคนตามหาอยู่แล้วแต่คุณเพนกวินได้มาแค่100 บาท ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรดลใจสอง พอรู้สรรพคุณแล้วเห็นแล้ว ไม่กล้านำมาใช้เอาไป วางไว้ ที่อื่น2 ปีผ่านมาซึ่งไม่รู้ว่า มันไปอยู่ที่ไหนก็แล้วก็ตามนะแต่ของสิ่งเนี้ย
<laughs> ครับ
มันอยู่คนละที่แต่กลับมาทำให้เราเห็นอันเนี้ยถือว่าไม่ธรรมดามันแรงน่าดูนั่นก็แปลว่าเขารอเราอยู่หรือเปล่า
ใช่ครับพี่ คือผมมีความเชื่อว่าของ ที่จะเป็นของเรา คือว่าทุกอย่างมันมี ของความสมพงษ์สัมพันธ์กันอยู่พี่
อื มๆๆ
คือจะเจอก็เจอจะไม่เจอก็ไม่เจอ
ครับ เออ
คือผมไม่แน่ใจจริงๆว่าถ้าเกิดเรา ทำข้อตกลงกับเขาแล้ว เราจะโดนเขาเรียกอะไรเยอะหรือเปล่า
อืม เออก็กลัวพูดง่ายๆคือกลัวจ่ายไม่คุ้มอะ
ใช่พี่คือตอนแรกอาจจะเป็นแค่เลือด
เออๆอา
เล็กน้อยอย่างเงี้ยพี่
ครับ
ก็คือหลังจากนั้นเราก็ไม่รู้ว่าจะเพิ่มอะไรขึ้นเรื่อย
หลังจากนั้นอาจจะกลายเป็นเลือดเนื้อ หรือเปล่า
ๆสตาร์ทมาก็เลือดแล้วหรือเปล่าเถอะพี่
<chuckles> อ้าวก็ถือว่าเป็น
ครับ
เรื่องสั้นๆที่ไปเจอมานะเป็นประสบการณ์ที่มันสั้นสั้นๆแล้วก็มารวมมาเล่าให้เราฟังนะ
ครับ
เฮ้ย บอกเลยว่าคนขายที่หรือว่านายหน้าเนี่ยพี่ก็เพิ่งเคยฟังว่าเออลืมคิดไปว่าเขาก็ มีอัตราการเสี่ยงในการเจอกับสิ่งพวกนี้อยู่เหมือนกัน เออ
เราเสี่ยงทั้งคน
<chuckles>
เราเสี่ยงทั้ง
สิ่งที่เรามองไม่เห็น
คู่ค้า
อืมๆ ทั้ง3อย่างเลยนะ
คือเราไม่รู้เราจะโดนเขาหัก เราไม่รู้เราจะโดนอะไรหรือเปล่า
เออ
งานแรกเรายังดีกันอยู่
ๆครับ
งานต่อไปเราก็ไม่ดีกันขึ้นมาหรือเปล่าพี่มัน
อื ม ครับ
ห่างๆดีกว่าพี่
<chuckles> เอาได้ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะ
ครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราฟังนะแล้วก็ถ้ามีประสบการณ์อะไรสั้นๆแบบเนี้ยนะฮะ มารวมแล้วก็มาเล่าให้พวกเราฟังนะ
ครับพี่
โอเคแล้วก็ก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยคุณเพนกวิน
ครับเช่นกันครับ
ครับสวัสดีครับ